ฮะ
มันปวดอ๋อ
มันคือเป็นเศร้าๆมื้อนี้ซั่นดอกเป็นหยังยาย
บ่ถือเลข
ฮะ
เลขบ่ถือ
เอา ซื้อตัวใด
เขียนไว้แล้วเลยอันไล่ไปหาผู้เคยซื้อนำผล เล่าเลยบ่ตอบ ก็เลย
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
ตัวใดอ่ะ
ตรง64แต่ว่ามาเบิ่งไล่เพิ่นส่งมานั่น
อืม
พันแม่นเลขอันนั้นได้หันเลขอัน
อ๋อ
แม่นซื้อไปก็สิเสียเพิ่นซื้อสิซื้อตัวอื่นคันตัวอันก็บ่ซื้อแม้ได้เครื่องค่า ก็บ่คือซื้อจักเที่ย
เครื่องคานี่คือภาษาไทยคือยังไง
ภาษาไทยก็คือได้ครึ่งค่า
ครึ่งราคา
ครึ่งเดียว
ได้ครึ่งเดียวอันสมมติว่า100สิก็ได้50จังสิแม่
อ๋อ
อ๋ออ้าวหวย
ได้ครึ่งค่ะ
หวยหยัง
หวยลอตเตอรี่สิ
ห
ลอตเตอรี่มีครึ่งราคานั่นสิ
วยใต้ดินหวยใต้ดิน
อ้าว
ผิดกฎหมายเด้ดิ
บ่ได้ซื้อดอก
เออ
ฮะ หวยใต้ดิน
ผิดกฎหมายเด้
เขา
ผิดกฎหมายดิแม่
ผิด เท็จจังไดเขาขายนั่นดิ
อ้าวอ้าวอ้าว
ที่จับกันอีกบ่
เออ
บ่ได้ซื้อดอกบ้านที่ซื้อมันเลยบ่ได้ซื้อซื้อบ่
ซื้อบ่ทัน
เออเลยบ่ได้ซื้อ
ทันเลยบ่ได้ซื้อ
เออ
ก็เลยซื้อแต่ลอตเตอรี่กำหนึ่ง
ลอตเตอรี่เอา
ซื้อ
ใส่มาตรวจดู
เบิ่ง
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่บัดนี้
มึง
เออเอา
สอนแน่ไหม
มี
ปาดซื้อหลายปานนี้บ่
เอาลอตเตอรี่
เว้ยกันนี่แล้ว
มีสิหวังรวยเด้ทีนี่
คุณ
คันถูกมารางวัลที่หนึ่งสิเฮ็ดจังไดนี่ สิทำตัวยัง
เว้ยสิแจก หมู่นั่นแล้วนำ
แจกผัวบ่นี่
คันได้หลายผัวก็แจกเอาจนไปบ่ได้พุ่นละผัวก็เลย
ปานนั่นดิ
เออ
เอาตรวจบัดนี้
คันถึก
โอ้ย
ปาดคือหลายแท้
ถือขาโดนแม่ต้องนอนมืออีกแม่
บ่ได้ซื้อใต้ดินเนาะซื้อลอตเตอรี่เพราะวันผิดกฎหมาย
ใต้ดินบ่ได้ซื้อ
เอา
มันผิดกฎหมายเทิงบ่มีผู้ขายอยู่กรุงเทพคันแม่นอยู่บ้านนอกก็สิซื้ออยู่นั่นแหละ
เอา เออ
ตรวจบ่ทันเป็นนี่นี่
พิมพ์ตัวเลขใส่
นั่นล่ะ
พิมพ์ใส่ในช่องอันนั้น
ต้องเอาออก มันกระเด้
พ่อใหญ่น้อยโทรมาเนาะมื้อวานนี่
แก้ใหม่
วางได้อีกเลย
อันเพิ่นเห็นคลิปกับหลานคือใดบู้แม่สิแม่นคือเครียดตอนแม่ว่า เขาอยากได้ให้เขาเอาไปโหลดแม่เว้ากับลูๆหลานๆแหม
อืม
ข่อยมาเฮ็ดทางนี่ข่อยก็มีความสุขทางนี้
อืม
บาดนี้เจ้าสิลงมาเฮ็ดบ่ล่ะมาเล่นอันนี้มันมาลองเบิ่งเด้อมันดีอยู่เด้มันได้ม่วนอยู่
มีความสุข
อืม
มีความสุขแฟนคลับก็เที่ยว
ติดตามพ่อใหญ่น้อยเด้อล่ะบ่ได้เครื่องบ่ได้หยัง
แฟนคลับก็บ่ได้ว่าหยังมีแต่เขารอถ่าเบิ่งพ่อใหญ่น้อย
อืม
มีแต่เขาเจ้ารอถ่าเบิ่ง
ว่ารูปรอแค่ไหน
ว่าผู้สาวคืออันนั้นหลายแท้ ก็บ่รอปานใดดอกพี่น้องอันแต่ว่ามันสิถูกตาผู้สาวคือใดล่ะ
โอ้เอานะเรื่องเลขนี่คือหลายดิจังใดนี่เอาตรวจกันน่ะ
ตรวจบ่ทันเป็นว่าสิให้ลูกตรวจให้
ตรวจเป็นบ่นี่ นี่เด้กับพิมพ์ใส่นี่มีเลขอีหยังแม่กับเขียนเลขใส่นี่
มันยังบ่เห็นหงอยู่
นี่เอา
เอามาลูกมา
ใส่พิมพ์ตัวใด
พิมพ์เข้าไปนี่นี่ เอาเลขตัวใดสินะ
โอ้ยโทรศัพท์ก็บ่เห็นอันนั้นเนาะ
ป๊าด
ถืองวดก่อนนี่ก็เบิดไปแล้วล่ะ
ซื้อหลายปานนี้บ่ดีนี่ถืออีหลีบ่นี่งวดวันที่เท่าใดอีหยังนี่
เบิ่งเป็นหยังวันที่เท่าใด
โอ้ 16มิถุนาอีหลีตัวนี้ พู้นน่ะ แต่ว่าซื้อหลายโตเนาะ
ซื้อหลายตัว หวังว่าสิคันแม่นถือบ่สิแจกแฟนคลับอยู่สิแจก FC อยู่
อืม
คือสิม่วนสิสนุก
อืม
เว้าไว้แล้ว
เอา เอ็ดตรวจให้เพิ่น ถ้าเพิ่นตรวจเนี่ย ตรวจให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นนั่นน่ะก่อน
แตะเก่าก็บ่ได้ซื้อหลายปานนี้ดอก
ให้มันใหม่ตาใหม่
แม่พิมพ์เข้าไป
บ่ได้เอาไอ้
อันนี้นะ
เพชรลงมาเนาะ
นี่ไง พิมพ์เลข
796901
796901
เดี๋ยว
335
นี่บ่
เอามันคือบ่ขึ้นหยังเอา อ๋อเนี่ยเสียดายคุณไม่ถูก
เออไม่ถูก
เอาออกอันไหนไม่ถูกเอาออก
ไป 335 47โอ้414
เดี๋ยวนะ
509 601 ไม่ถูก 578 601 น่าเสียดาย คุณไม่ถูก 068 110 970 116 30 303 806 803 106 460 606 460 606 899 560
ไม่ใช่เลยครับพี่นิว นี่กันปะ
796 560 507 810 461 101 461 101 493 806 012 810.
ผ่านไป10 นาทีครับยังไม่หมดอีกครับ แล้วถ้าเดี๋ยวเกินอยู่
889 001โอ้นี่อันนี้ซุย882เลยค่ะ
เนี่ยปะซุย
ซุย
อุ้ย
514 7 710 514 710.
154 701 439 714 906 910 704114
อืม
704 114
ไม่สุยเลย
136906
เบิดแล้วบ่
บ่ถือเลยบ่
ถูกไหม
บ่
แม่งบัน
เอาไปต้มกินติกะว่า
เอาเลขท้ายสามตัว
เป็นยังไงรู้สึกหยัง
ใช่สามตัวก็บ่มี
บ่มี
อาดปึกนี่ตัวนี้
คันมีก็ ตรวจก็ถือว่านั่นตัว
เอาจังใดบัดนี้ฝากบอกพี่น้องแหน่ซุ่มสิซื้อ
พ่อใหญ่น้อยเห็นให้อีกเด้นี่ เห็นว่าซื้อเลข
เอา ก็ให้ตัวเนาะเราบ่มักการพนันเนาะ
<laughs> มักแต่หยังสนะ
เราบ่มักเล่นการพนัน
มัก แต่สุนา
มากินหอยนางรม
มักหอยนางรม
เออ
หอยขมอ้วน หอยมี <laughs> หยังก็ว่าไปอยู่นั่น
เอาเว้าความดีให้พี่น้องฟังกันนะของสามีเป็นจั่งใด
แต่ว่าความดีเพิ่นก็ดีดี
ก็ดีตัวเนาะก็
ผิดตั้งแต่เล่นสาวนี่ตี้มันบ่ดี
แน่ เรื่องเอาเรื่องดีไหมเรื่องอย่าเอาเรื่องบ่ดีไหม
เรื่องดีเพิ่นก็มีเบิดอยู่การเฮ็ดงานเฮ็ดหยังเราก็เก่งเบิดเฮ็ดนำไร่นำนา
อืม เออ
แม่ว่าต้องเฮ็ดแม่นบ่ล่ะ
คันได้เฮ็ดคันได้เฮ็ดก็เป็นเฮ็ดอีหลีคันได้ไปเล่นก็บ่มาเป็นละบาดคันได้เล่น
ความดีความดี
ความดี ความดีเราก็หลาย
ความดี
เออ
แต่ว่า
ความดีของพ่อนี่จังได
แม่คันแม่อดได้ปล่อยเล่าเล่น แม่ก็อันนั้นอยู่
อืม
มันหันอดบ่ได้เด้
เอาความดีเว้าเรื่องความดีดู
<laughs> ความดีเราก็ดีอยู่นั่นเฮ็ดจั่งใด
อิหยังล่ะเรื่องหยังล่ะ
เพิ่นดูแล
ดูแลแม่
เพิ่ นดูแลแม่ดีอยู่เพิ่นก็ดีอันเฮ็ดนำดีซุอย่าง
จั่งใด
แต่ว่านี่ล่ะอันแม่ก็คิดฮอดเพิ่นยามเพิ่นอันคิดพ้ออัน
ยามคิดฮอดนี่เฮ็ดจั่งใดยามคิดฮอดสามีนี่
<laughs> ก็บ่จั่งใดแหล้ว
เอ้า คิดจั่งใดคันคิดพ้อบ่ได้โทรหาอย่าเว้าจั่งใดบ่ได้อันนั้นบ่
โธ่ มันอยากอายเว้าคันสิเป็นอันนั้นก็บ่อยากเว้า
เอ้า เคยบอกรักกันบ่
ก็บ่เคยล่ะก็สิบอก
เอาสมมุติว่าเพิ่นเบิ่งอยู่นี่เอาบอกรักได้บ่นี่เบิ่งกล้องนี่เอามองหาเพิ่นเด้
<laughs> บ่บอกดอก
แน่ แต่ว่าเพิ่นดีก็ บอกรักกันตั่ว
บอกรักก็สิดีใจตัว
เอากะ อยากบอกฮักอยู่ล่ะแต่ว่าเพิ่นก็สิฮักผู้อื่นนำเลยบ่อยากบอก
แน่ อืม
เพิ่นบ่เคยยอมรับเดะล่ะเพิ่นว่า
สิเกี่ยวหยังเนาะ
เพิ่นบ่เพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็บ่ยอมรับดอกว่าอันว่าไปอันนั้นกับผู้นั้นผู้นี้
เพิ่นบ่ได้รัก
เพิ่นก็ลางเที่ยเพิ่นยอมคือเพิ่นว่าธรรมดาล่ะผู้ชายว่าซั่น สมมุติว่าไปห้างบ่วงหนูมาถูกมันมาพานคล้องก็สร้างหัวมันแล้วก็แล้วไปเพิ่นว่า
เอาเรื่องดีเอาเรื่องดีไหมเอาเรื่องดีของเพิ่นแหม
ก็เลี้ยงดีก็เพิ่นก็ดีอยู่จั่งซั้นแล้วสิเฮ็ดจั่งใด
โอ๊ย
เรื่องดีอยู่จังซั่นน่ะจะเรื่องอีหยัง
ดีจังใด ดียังไง
เอาเพิ่นก็ดีอยู่
ดีนั่นล่ะดีจังใด
ก็เฮ็ดนำเมียเพิ่นก็เคยบอกว่าบ่มีคนฮักอัน ตะกี้เนาะเพิ่นไปเล่นสาวแม่ก็บ่ทันได้ด่าเพิ่นแม่นบ่
เอาเรื่องดีก่อนนี่
<laughs> เอาบ่เว้าเรื่องนี่มามันก็สิได้เว้าเรื่องดีบ่
เอาหั่น
อันเพิ่นอันแม่บ่ทันรู้จักเพิ่นไปเล่นสาวอันหนึ่งเที่ยเริ่มแรกเลยนี่แม่ก็บ่รู้จักมันบ่รู้จักเลยบ่ได้ด่า เพิ่นเลยว่าเพิ่นไปสอนให้หมู่ฟัง อันโอ๊ยอันจะแม่นลิโตนเฒ่าอันนี้แฮงว่าซั่น เพิ่นสอนให้หมู่ฟัง ลิโตนลาว ว่าซั่นยามเพิ่นออกไปอั่นหาอั่นผู้สาวนั่น เพิ่นเว้าอั่นมาแล้วเพิ่นเว้าสู่หมู่ฟัง เพิ่นก็ ว่าเทิงอัน
อันนี้คือความดีของเพิ่นเพิ่นเว้าถึงเฮาว่าดีโตน
เรื่องดี
อืม
กับเหตุการณ์เหตุงานนี่ตาผัดเอากันมาเพิ่นก็บ่เคยบอกให้แม่ไปรับจ้างรับบายจักเที่ย
อืม
เพิ่นก็บ่ได้อันนั้น
แล้วเพิ่นก็ไปบ่บัดนี้
ฮะ
เพิ่นไปรับจ้างบ่
เพิ่นก็บ่ได้ไปคือกันนะช่วงหนึ่งนั่นก็พากันไปหาเล่นนี่ล่ะลางเที่ยก็เฮ็ดนาให้เฮ็ดนากินอยู่นำกันนั่นล่ะ
เฮ็ดนำเมียดีแม่นบ่
ก็เฮ็
กับข้าวกับน้ำนี่เมีย
ดนำดีอยู่เพิ่นก็เฮ็ด
กินเอง
เป็นอยู่แฮกินเพิ่นก็เฮ็ดแซ่บพร้อม
อันนี้คือ
เป็นออมเป็นหยังเนี่ยเพิ่นเฮ็ดเป็นเบิด
ดี ดูแลเมียดี
เพิ่นก็นั่นอยู่เวลาเที่ยแม่ไปลักเล่นเพิ่นก็บ่เคยฮ้ายดอกกลับมาเพิ่นก็บ่ฮ้าย
อืมก็ดีตัวนี้
เพิ่นก็เฮ็ดกิน
แล้วยามผัวไปเมียคือให้แต่
เอาเพิ่นไปเพิ่นก็เล่นสาวเด้หาลางเที่ยแม่ไปแม่บ่ได้ไปเล่นบ่าวเด้
อืม
ได้ยินข่าวว่าเล่นสาวมันก็สูนตัวเนาะ
อืม
ความฮักความหวงกันนี่มันก็ต้องให้เด้ คันบ่ฮักกันนั่นบ่ให้
เออ
เอาแสดงโอ้อันคิดเบิ่งผู้ใดเล่นบ่าวนี่เล่นนอกใจผัวนี่ ผู้นั้นสิอีซีอิมซิมเบ้าน้ำผัวหวานดีเท่าจังสั่นจังซี่สังเกตเบิ่งนั่นคนนั้นมักบ่าว
อืม
แสดงอันกะแนะกะแหนงใส่ผัว <laughs> แม่เคยเห็นหลายแล้วพี่น้องกับของกับมี ก็เคยเห็นมาหลาย ไปนำการเล่นกันเห็นหลายผู้นั้นเป็นจังสั่นจังซี่ ลางคนก็อยากให้ผัวไปอยากให้ผัวนั่น ผู้ลางคนเป็น
เอา บอกกับผัวแหน่ถ้าผัวเบิ่งอยู่คลิปนี่จั่งใด
ฮอดเลยค่ะ
อันคือทอดอยู่ คันว่าครอบครัวบ่อบอุ่นตะกี้ครอบครัวเฮาอบอุ่นอีหลี บัดเดี๋ยวนี้มันอยากอันนั้นอยู่เพราะว่าได้ยินอันนั้นอันนี้ กับมันก็เสียใจอยู่เด็กจังว่าได้มันก็ลงมาอยู่พี่ก็บ่มีความอบอุ่นปานใดแล้วช่วงนี้คันเจ้าลงมาเล่นอันนี้นำนี่
เรียนหยัง
เล่นอัน
ไอ้กิตเตอรี่ลอตเตอรี่เนี่ย
คลิปใน บ่เล่นอัน
มันหยัง
YouTube
อ๋อมาเฮ็ด YouTube
สิได้ม่วน คันเล่นบ่เป็นก็สิมาหัดให้ก็สิอดเอา
โอ้
คันอยากมีความสุขคือเก่านำครอบครัวก็ลงมาเฮ็ดลองเบิ่ง
เออ
มันสิมีบ่คันบ่มีก็แล้วแต่เจ้าสิขึ้นไปอยู่บ้านก็บ่ได้ว่า
เอา คันเพิ่นลงมาผู้ใดสิเฮ็ดอยู่นำไร่นำนาบัดนี้
ก็เที่ยวไปเอานั่นแล้ว
มันก็สิเมื่อยตั่ว
ให้พี่น้องเฝ้าไว้ให้ตัวพ่อใหญ่แอมหมู่นั่นมัน
คือบ่ไปเฮ็ดคลิปอยู่พู้นพุ่นน่ะ
ไปเฮ็ดอยู่อะคันเฮ็ดหัดเฮ็ดเป็นก็ไคอยู่นั่นแหล้ว
อ๋อ
คันเฮ็ดคลิปเป็นก็ สิเที่ยวไปเที่ยวมา
เออให้หลานเฮ็ดให้เบิ่งติ
ให้หลานเฮ็ดให้ก่อนหัดเฮ็ดเป็นก่อน
คิดฮอดอยู่แม่นบ่
ก็คิดฮอดอยู่
เอาจุ๊บๆดู
<laughs> คิดฮอดอยู่คั
ชวนกันมาขายลาบค่ะ
นอยากมีความสุขก็ลงมาพี่
ถ่ายคลิปแล้วของตายาย
พันลางคนก็ว่าป๋าพ่อป๋านั่นทิม
อืม
ลางคนก็เว้าไป
ให้ไปซ่าคนแม่นบ่
อย่าไปซ่าคน
เออ
ครอบครัวคันอยากมีความสุขก็ลงมาหาหลานหาลูกลองเบิง
ก็บ่มีคนเบิ่งบ้านเบิ่งนั่นเนาะ
มันบ่มีคนเบิ่งบ้านก็ให้เขาเฝ้าไว้ท่าจักอันนั้นจังขึ้นเมียก็ได้
เออ
เฮ็ดมาหัดเฮ็ดคลิปน่ะแหม
ๆอา
หัดเฮ็ดคลิปเป็นซะก่อนจังขึ้นก็สิขึ้นไปอยู่นำอยู่เพราะว่ามันได้เล่นอันนี้แล้วเด้
อันเนี้ยลอตเตอรี่เนี่ย
ได้ บ่ได้ลงได้เล่น YouTube เล่นอันนี้ละลง YouTube นี่ กันหัดเฮ็ดอันนี้เป็นก่อน
อืม
ก็เที่ยวไปเที่ยวมาเอาน่ะแหม
อืม
ไป9 มื้อ 10 มื้อก็เที่ยวไปถ่ายเอารูปอันนั้นอันนี้ ลงคลิป
อืม
มันหามันมีความสุขก็กัน
เอา
มาทางผีกับบ่อึดดอกผู้สาวนั่นคันจะต้องการผู้สาวนั่น
โอ้ ไปอีกแล้ว บ่ลงมาแล้วข้อยก็เลย อยู่พุ่นก็สำบายแล้วบ่มีเมียมีหยังให้
<laughs> คันสำบายก็บ่เป็นหยัง
ชักบายเลย
เอาบัดนี้ บัดใดสิเว้าอั่นเลิกเว้าพื้นผัวก็ ผัวถาม
มันเลิกบ่ได้ดอก
ติดแล้วติ
มันติ คันนั้นคันลางเที่ยโทรมาก็มาเว้าให้เฮานั่นแหม
เอออีพอ อืม
เป็นหยังคือเอาอันนั่นไปเว้าเล่นแท้ว่าซั่น
บอกเพิ่นก็แม่ก็บอกเพิ่นตบโอ้พี่น้องเขาเจ้าบ่คิดจังซั่นดอกเขาเจ้ามีแต่
อันบ่มีผู้อัน
บ่มีคนเว้าให้มีแต่คนม่วนมีแต่คนเชียร์ฮักกัน
บ่มีคนเว้าให้ดอกมีแต่เขาเจ้าอันนั่นว่าซั่นดอก
อืม อืมเอาอืม
มันแม่นความจริงได้แม่เว้ามานั่น
อืม
ขึ้นอีกแล้ว
ขึ้นขึ้นขึ้น
ข่อยบ่ได้ได้เว้าละขึ้น
พ่อเราไปหยังเนาะมันสิขึ้นคักกว่านี้ เอาบ๊ายบายมันน่ะ
พอแล้วแหละ
เอาอันอย่าลืมมัน
กดไลค์กดแชร์ให้ยาย
กดไลค์กดแชร์อันกด Subscribe เด้อพี่น้องกดกระดิ่ง
ให้ยายแหน่
ให้ยายแน่
ยายสิได้
ยายสิได้
คิดหาคลิปใหม่ๆ
หาคลิปใหม่ๆมาเล่นมื้อนี้มันบ่ได้หาพี่น้องมันนี่ มันเลยหาบ่ออก <laughs> มันเลยบ่มีความมันนั่นมันอืดจักหน่อยอยู่มื้อนี้
มื้อนี้เลยอืดๆจักหน่อย นับกันว่าเป็นเงินจักบาท
บ่มีอารมณ์
มันบ่มีอารมณ์ปานใด ตั้งผัวก็โทรมาเมื่อคืนนี่
อืม
ก็เลยอารมณ์บ่มีดีสะพอนบ่ถือเลข
โอ
อ้าวเห็นไหม
้
โทษ
โทษหวย
แต่ว่าฝันเกี่ยวเพิ่นได้เมื่อคืนนี่เลขอันกับฝันเห็นผู้
แน่
ยังบ่จบอีกติ
บ่าวเก่าสั่นเลยอัน เลยเลขตัวเก่าอีหลี
บาดนี้สิบ่ด่าเรื่องเว้าคลิปเด้สิด่าเรื่องฝันเห็นผู้บ่าวเก่า
<laughs>
เอาโอเค
เอาจังซี่ล่ะพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีค่ะ